ศจรรย์
สวัสดีค่ะ เด็กตาดำๆ ป.วุฒิ ป.3 เรียนจบ กศน.
ภาพจำ โอ้ย ไปทางไหนล่ะลูกข่อย ไปทางไหนล่ะบัด
อะไรเนี่ย ผู้ใด
ไหนล่ะ เห็นลูกฉันไหม
แล้วผู้ใดละมาแต่อ่างกู
โอ้ มาลองได้จังไหนน่ะนี่
โอ้ย
เขาประกาศอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
เอาอุ๋งอิ๋งหยังสิมาแล่นออกมาแต่เว็นป่านนี้
โอ้ย จะไหนมึงไปร้องอีหยัง เขาประกาศน้องอุ๋งอิ๋งพุ่น
เขาเล่นขึ้นข่อยกะร้องเท่านั้นแล้ว โอ้ย หนี แม่นไผล่ะนี่ คือหัวโลน
มาบ่ทันพี่น้องคะ
เฮ้ย มาบ่ทันตลก เครื่องเดียวจัง
ไปอัพคลิปอยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะ แป๊บนึงพี่น้อง
เฮ้ย
แล่นมาบ่ทัน
กินหมากละมุดอยู่ปากเรามาโพด
ในวัด สัญญาณ
บ่ว่าแล้ว
มันบ่ได้ ต้องไปอาศัยไวไฟวัดนะคะ
นี่
ออกมากูว่ามันแช่เขาปลูกพุ่นแล้ว
บ่ทันยายเบิร์ดกระโดดแทนเลย
มาเอาข่อยขึ้นได้ไหม
มาขึ้นมาลูกมา
ถอย ถอยเจ้าพ่อถอยก็ขึ้น โอ้ย มันสิขึ้นจังไหนได้
คนหลาย คนหลายพี่น้อง
เอ้ย มันสิมาโง่มาชวนกันนั่น
ลงมาเอาข่อยขึ้นแม่
คนหลายค่ะพี่น้องค่ะ
กูคือเอา
ปึกนี่เจ้า
เอาขึ้นไป อันนี้กระจักมันยังไงข่อยไหมได้ลูกข่อยได้
มันไปหาแม่มันจะหลับปากหัวหล่นเลยไหม
ไปเอาแม่ขึ้นมาเนี่ย
มาสูน
จะได้ขึ้น มาลงมา
มาคืน
มา ขึ้นจังไดแม่สิขึ้นจังไดล่ะบาด แล้วกูลงมาจังไดบาด จ้า ค่ะ จ้า จ้ายายหมอดจ้า
ขึ้นมา
เออ แล้วกูคุยกับผัวกู ผัวเก่ากูได้นี่เคยได้กันอยู่กองเฟียงตั้งแต่โดนแล้ว
เออ เสียอยู่หรอก
ก็ไปลูกนี่กูอีกบาดนี่ เจ้า เอาบาดนี่มา
ขึ้นมาทำไมสันมาที่นี่
มาลูกมา มาเอาแม่ขึ้นเร็ว
เออ เร็วๆ เร็วมาอีกแล้ว
มา โอ้ย เดี๋ยวกูขึ้นเองดอกสู มาเอาแม่
ขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ยเว้ย บ้านนี้แค่มันขี้ดื้อเว้ย
ขี้ดื้อก็มาดึงฮอดส่งสะไนข่อยลง นั่นหัวหล่นๆ จะมันอยากกินขี้ให้เด้อบุ
โอ้ย มันก็เป็นตา
หนี หนีจากนี้ คันว่าสันเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านมาใหม่ได้มาหาฝ่ายด่าข่อย
ลูก ลูก
ไผ
อันข้าจะให้เอาอย่าหันไปทางนั้น อยากอายเพิ่นแน่ลูก อยากอายเพิ่นแน่ไหมเนี่ย
อายไผ
ไว้ก็อายคนละเนาะ
เอา ได้อันนี้เนาะ สิอายเฮ็ดหยัง
กูเห็นดากมึงแล้วกูอยากร้องเพลงนี้แต่เที่ยวว่ะ
เพลงใดล่ะแม่
ขอเป็นขี้กากในงามดากเธอ ได้ไหมเราเออ ดากเธอมีแต่ขี้กาก
โอ้ย สะอี้สะออนปานนั้นเนาะ ดากลูกเจ้าของ
แม่ สะออนต่อ
แม่ มาเอากันละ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 ก่อนจ้า ขอบคุณ ขอบคุณพี่สาวน้ำยืน โอ้ย คือหอดพญาแหลมดิ
เราเห็นอย่างเราบ่ทันได้ตายอ่ะ
บ่ละมักมากมักรวย
เอาขอบคุณหลายๆ เฮ็ดหยังก็ขอให้ราบรื่นคือจังกล้วยนี่
จ้า
คันสิไปเฮ็ดธุระธุรังหยังคันกินกล้วยเข้าไปเป็นสิริมงคลเด้ มันเป็นของ
คันได้ผัวก็ให้ได้ใหญ่ๆ คือกล้วย
โอ้ เพิ่นฝากมาให้เนาะ จ้า
กินนำกัน กินนำกัน
เออ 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 ปากหัวนมข่อย
ไม่ยัง
เออ ปากหัวยังก่อนแม่
พี่กุ้งอังกฤษจ้า ขอให้สุขภาพสมบูรณ์พลานามัยแข็งแรงเด้อ ผู้เอามาให้ก็ได้
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ตูนเต็มง่ามดากเลยเด้อ
ใช่ละลูกข่อยไม่ใช่บัตร
อยู่นี่
โอ้ เดี๋ยว ไอ้ย มึงจะไปหันดากดูหลายเถอะเว้ย
เอ้า เสียข่อยอยู่วงสีดที่แม่
กูคือพ่ออันนี้นะ
คือพ่อหยัง
เดินทางมาครุครันนี่นะ
แล้วก็ ขุขันธ์บ่แม่นคุคัน
เอากะให้ไทบ้านเพิ่นเอิ้นเพราะว่าอยู่ที่ไหนกันแบบครุครันเพิ่นได้ยิน
เอาก็คือข่อยลงรถบัสมาคือกันที่เขาเจ้าย่างต่อก้นมา
ปางไหน
อีห่ามึงบ่แรงกูสิประเบิงรบรอรำ
กูตั้ง GPS มา
เออ
เมื่อคืนนี่เฮาเล่นอยู่นู่นเนาะ
พี่ไม้
อยู่พี่ไม้
อยู่อำเภอ โคราช อำเภอพิมาย
ตั้ง GPS มา กูเห็นดากมึงแล้วกูนึกถึงแผนที่
มันเป็นแบบไหน
ตรงนี้นะจะแม่นวังหิน ไปจักหน่อยก็จะแม่นครุครัน ไปอีกนิดก็จะมัน
เดี๋ยว
ยาย มันเป็นภูสิงห์อยู่หม่องนั้น
มันไปใช่ เลยไปยังอำเภอภูสิงห์พุ่นเลยดิ
จักก็มันหลงทางก็จังว่า GPS มันพาไป
คือได้ยินว่าลองหอดข้อวังคุณ ลงไปตายที่ทางข้อวัง
กันนั่นแหละมันพาหลงไป
คือว่าขึ้นมาปางกูขึ้นมานี่
ก็มาแล้วมันบอกว่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอยู่
มันออกหอยทำทันตัวสั่น ลวงใส่พุ่นตัวสั่น
พ่อ พ่อ
ฮะ
บ่ต้องแปลกใจ
ได้หยัง
ถืกตั๋วพาพ่อไปแหลมไปจุดบั้งไฟมื้อนี้ เดี๋ยวคันเลยลงมาอีกมันบ่แม่นร้านมันผู้เสียง
แม่นหยังอ่ะ
ลิ้นสีดวงดาก
โอ้ยเว้ย กูมึงบ่อยาก โอ้ย
โอ้ย ดากขาวก็ผักใส่ ใส่แน่ บอกลูกเจ้าใส่แน่ สบู่สมุนไพรอิงออนนั่น
ใส่แน่สมุนไพรอิงออนนั่น ดากสิได้ขาว
กู 8 ปีแล้วมันบ่ขาวจักเทื่อนี่ล่ะ
คันกูแนมเห็นอยู่นี่ ต่อไปกูสิบ่กินจักเทื่อได้เห็ดไข่
เอา ทำไมไม่กินล่ะ
มันบ่แม่นเห็ดไข่
เห็ดไผ
เห็ดถ่าน
นี่
มันกระต่ายอีหยังล่ะหั่น
กระต่ายไม่ไผ่ มาถามหาแม่มึงติ
กะเจ้าเนี่ยตัวแม่ข่อย
เออ ก็นั่นล่ะ
ป้าคือหมานเถอะว่า เอาขอสร้างเสียงเบิ่งก่อนพี่น้องชาวครุครันนี่
ขุขันธ์
ดีอยู่ดอกมันว่าหมัน
เอาขอเสียงคนที่ไม่มีผัวหน่อย
โอ้ ทางนี้หลายขนาดเลย โอ้ย อย่ายกน้ำเขาเนาะรุ่นนี้
โอ้ย ก็บ่มีผัว
ศูนย์ อ้าว อุ้ย สิเซาลำดอกพ่อแม่
สิเซา
สิไปขายพัด
มันขายดีติ
ขายอันละเท่าไหร่ละหันคือมีสุคนแท้
โอ้
20 บาท อันไหนใครมีพัดยกพัดขึ้นหน่อย อ่ะ ยกพัดขึ้น อ่ะ ยกขึ้นทุกคน ยกขึ้นให้หมด อ่ะ ยกแล้วก็โบกสไลโบกสไล โบก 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 โบก
อันผู้นั่งข้างล่างน่ะก็เป็นบ้านำลูกข่อยนี่ล่ะ เขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิด ไป เอ้า ร้านค้าเป็นจังไดนอนี่นอ
ร้านค้า
คนหลายอยู่
หน้าบูดอึ้งตึงอยู่ว่าได้ขาย
คนหลายอีหลี แต่ว่าขายบ่ได้บ่ได้ คันอยากขายได้ อยากขายดีเนี่ย เนี่ย บักเนี่ย
ฮะ
บอก
กูมีสูตรอยู่
เอามีสูตรนี่
มีนะเนาะ ขายของมันต้องมีสูตรการขาย ต้องมันจะขายดี
ได้พระดีนะมนต์ดีนี่
บ่แม่นพระดอก กูบอกเขาเดี๋ยวเบิดเดี๋ยวนี้ลั่น
ทำยังไงเหรอ
ให้เขาเซ็น ไปหาเก็บเอาตัวมื้ออื่นน่ะ แม่นหยังลูก
กล้วย
กินกล้วย โอ้ นี่มาเว้าธุระของเฮาก่อนลูก แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออ
กล้วย กล้วยพันธุ์นี่มันตั้งฝาดเนาะ
เออ พันธุ์แม่นแล้วมันก็ทันได้สุกดีนะ จะมาบ่ฆ่าคอมึงตาย
มันจะมาจ้างหมอลำสาวน้อย
เออ มาจ้างหมอลำสาวน้อย มีว่างบ่
ปาด
จ้างไปงานใด
จ้างไปแจกข้าวหาอีพ่อ แจกข้าวหาอีพ่อแล้วก็สิบวชอีพ่อใหม่พร้อมกันเลย
พ่อใหม่
มึงก็สิไปบอกเขาเบิดปานนั้น
โอ้ เดี๋ยวนี้มาติดต่อเลย
จ้า
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น
ได้มื้อไปล่ะครับ
บ่ทันได้แล้วลูกจะเอามื้อไหนดีลูก
เอามื้อวันที่ 34
โอ้ย มันบ่มีดอก เอาไว้นั้นธรรมดาเนี่ย
มื้อนั้นกูอย่ามาเถียงเลย มื้อนั้นสิเป็นการฉลองการเป็นกะหรี่ของแม่ข่อยพร้อม ครบรอบพอดี
อย่าไปบอกเขาจังซั่น
เอา เจ้าเคยเป็นอยู่บ่แม่น
ให้มันหรูหรากว่านั้นนะลูก อย่าบอกว่าเป็นกะหรี่
เอาหรูหราว่าจังได๋
เปลี่ยนใหม่ซะ
เออ เอา
โสเภณี มันจะขึ้นสั้นเทิงไปหน่อยหนึง
เฮ้ย มันก็ซับเดียวกันนั่นล่ะ
เออ ว่าจะได้ละผู้ใช้บริการ
ปีหน้าเห็นอะไรว่าบอสโจเรายืนอยู่ไหนเห็นบ่นั่น
อุ้ย ได้ล่ะ
เราบอกว่าปีหน้าเท่าไหร่ก็หัวหน้า 200 แล้วแม่นบ่
200 แล้ว
สาวน้อยเนี่ย 200 แล้ว
เอาวงไหมน่ะ
เดี๋ยวนี้มีวงใหม่เดียววะเนี่ย
ชื่อวงหยัง
นี่กำลังสิเปิดตัวมื้อนี้แหละครับ
นี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ตั้งอีกแล้ว
อ้าว มีแต่วัยรุ่นครับ เฒ่าๆ ทิวๆ บ่เอาไปครับ อยู่หั่นมีแต่ 16 ล้วนๆ
โอ้ย อย่าเอามาเด้อ แม่นแทบโคตรโศกเฒ่าๆ อย่าเอาเด็ดขาด
คันแม่นข่อยไปสมัครเขาก็สิรับข่อยอยู่ได้นะ เพราะข่อย 14 ไง
14 แต่ปีไหน
พ.ศ. กูอีปอบมึง มึงไล่เบิ่งเปียง
พอ เออ พอเราเป็นพิธีกร เราไม่ได้เป็นโฆษก เอามาอย่าคุย
ฮะ
เอาหล่อๆ แบบพระเอกวัดศิวดล
เอาแบบนั้นเลย
เออ
อันนี้ออกก็หัน
นางเอกเอาเสียงดีๆ
16 16
เอโค
โอเค อ่ะ มา
ให้ละเก้าอี้
16 16 เอาหล่อๆ เด้อ มาให้กูเบิ่ง โอ้ย เห็นทั้งหลังคือใครอยู่อะ
โอ้ย สุดงามอยู่ตัวละ
มา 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 โอ้ย
เอาประยุทธ์
อ่ะ
คือว่า 16 ปี
ซื้อตัวกลับ
โอ้ปาด
เออ สงสัยงานมันหลายอยู่
เอาคือรู้ครับ
กูซ่อมเบิ่งจากอันสุดมันน่ะ
เนี่ย
คือสิบ่ได้ซักจักเทื่อดอก บ่มีเวลา
โอ้
แล้วสมมุติตัวข้านี่
โอ้โห
มีนามว่าน้องขุนแผน
นี่ละกูมักสังวาสเนี่ย
สวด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 
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข่าวว่าเมียไปมีสู่
แสดงว่า
วันทองเอ้ย
แสดงว่าบักนี่น่ะ เป็นลูกกำพร้าดิ
คือลูก
บ่ได้ยินที่มันฮ้องออกไปเมื่อกี้
วางไหน
พ่อแม่เอ้ย มันเลยหาพ่อหาแม่
อุ้ย คันลูกฉันนี่พ่อกับแม่สิบ่เปียพุ่นติ
ฟังก่อน ฟังก่อน
วันทองเอ๋ย
เอา
กูสิผุยเพมางชีวามึงจะต้องหมุน สั่งมาสูนแท้มือนี้ชีวาเจ้าสิบ่ยัง โอ้ยหนอ
ลงไง
หมอลำมีหยังมาเป็นตะเหงานอนแต่จะได้มาลงจะได้จะว่า อ๋อ
สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง
เขาเลี้ยงเขาในทาง
โอ้ย
คนน้อยเองมีนำแล้วว่าขุนแผน
โอ้ย
ยังว่าขาหน่อยอยู่
ข้าน้อยอีกไม่นามคุณแผน คนอย่างที่มาสื่อค่อยแข็งสั่น นิสัยเสีย
มึงเอาขี้ตมเฮ็ดหูติเดิน
ไม่น่ะ
ขุนแผน ขุนแผน
บอกมันเนี่ย
โทษ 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 หูบ่ดี
โอ้ย
พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวนี้ 10 บ้านสาห้าบ้านลือว่าอีวันทองเมียข่อยมันหนีไปมีชู้ใหม่
เอ้ย มันเล่นชู้กับผัวตัว
ผัวหนีไปส่ำนี่มันนั่นก็สร้างเป็น
ปาดคอมันถิ่มโลด
นิสัยบ่ดีอีปอบ
อีวันทองนี่มันเป็นผู้หญิงชั่วซ่าสามาน
หญิงโมรากากี
นั่น กลัวเลย ที่ไหนได้มันมาแอบคบชู้ชู้ชายกันอยู่นี่
ชู้ชาย
มันมาหาเว้าเรื่องลูกเรื่องผัว
สะดิ้งหีเขี้ยวได้แม่กู
มันเจ็บอกปานไฟไหม้ มันเจ็บใจปานฟ้าผ่า
โอ้
เฮ้ย
ว้าว
ลูกข่อย ลูกข่อย
โอ้ อีพ่ออีแม่ รักกู หลงกู โอ้
มาแล้วบัด มึงอย่ามา
ไปใส่
มึงอย่ามาพือด่ากูเด้อ
เฮ้ย
อีหยัง
ขังอีหลีหั่นน่ะ
อะไรขัง
ว้าย ข่อยทาแป้งเข้าไปแม่นบ่ข่อยสิพางูเจ้าแก้มืองวดนี่
เออ
อุ้ย
โอ้ย
สองตัวจัง
ๆ เลขเนี่ย ป้าโทแก้มือ
เห็นเต็มตาเลย
เห็นหยังแน่
สอง
สองแล้วก็หยัง
28
28
แก้มือเฮาแก้มือ เห็นจังๆ 28
โอ้ย มึงหลอนติเดี๋ยวนี้
หยัง
มึงสิมา 28 แม่มึงอยู่ไส
ไม่หยังหั่น
ไข่กูแปด
โอ้ย เถียงให้หยังนี่ เห็นกับตาแม่ ข่อยเป็นผู้เห็นแม่
มึงจักมาเถียงผู้เจ้าของไข่แท้
ไข่หยัง
ไข่หำ
โอ้
ใจเย็นๆ ลูก
เอ๊ะ บักห่านี่
อย่าเอานิสัยแม่ไปใช้
ลูบซื่อๆ มึงบ่ลูบ มึงตีพร้อมนี่แม่
เออ
นี่อีวันทอง ผัวไปลบส่ำนี่ ผัวกลับมามึงมีชู้ใหม่
โอ้ย เก้าอี้ตีหัวอยู่
ใจเย็น
ๆ ว่าวันทองวันจันทร์วันอังคารอย่างนี้
เอาอยู่นี่เจ้ามาเป็นอีวันทองสิ
เจ้าภาพ
โอ้
เออ
อ๋อ กูรู้แล้ว มึงมันเป็นอีวันทอง
เนี่ย
มึงนี่ อีพรแม่นบ่
อ้าว
นี่ติอีพรนี่หลายผัวหั่นน่ะ
ไปแล้วบัด
อีพร
โอ้ย
มึงรู้ไหมว่ากูนี่เป็นไผ
ไม่รู้
กูนี่ของจริง กูนี่ของแท้ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ กูนี่ของแท้ กูนี่ของแท้ กูนี่แท้ กูนี่แท้
ครับ โอ้ย
เนี่ยมัน
อันนี้ก็เป็นบ้าเล่นให้มันร้องเนาะ มึงจะมาของแท้ของเสื่อมแม่งบักปอบนี่ ตั้งแต่ผัดน้ำกระท่อมถืกกฎหมายมานี่ มึงเป็นไปทั่วเนาะ
เอามันเกี่ยวหยังกัน
บ่เกี่ยวจังไหน อีกจักหน่อย 5 เมตรถืกกฎหมายแม่งสิดีกว่านี้เด้อนี่ บักผีนี่
เอาแค่น้ำกระท่อมก็พอแล้วเว้ย
ว้า มึงกินน้ำไป
กินน้ำหยัง
น้ำเถียงนา
เออ มึงจะมาพาแม่มึงนี่ไปกินน้ำเถียงนาอีปอบ
กูบ่กินดอกน้ำเถียงนา
หยัง
แม่งงองแงงไหล เจ้าบ่เป็นวันทอง
ใช่
เอาแล้วผมเรียนเป็นขุนแผนผมสิขายอีวันทองผู้ใดอีวันทองบานเนี่ย
เอาจะเป็นคนแรกที่ออกมาของฉากก็ไปวันท้องกับคุณสร้างเขาจังสิออกมา
เออ
เอาบ่
โอ้ย
ตอนนี้เจ้าตัวที่ซื้อบ่
เออ
โอ้สมองเนาะ
เป็นคนดิน
คนละ
คนอย่างนี้มันคือนกเขาแถวโอ้ย
อย่ามาหาท่วงกูเบิ่งเจ้าของเนี่ยหั่น
คอยไปหยัง
เฮ้ยเบิ่งขาทุกคนประคอเผา
ขาไล่ไปหยังจี
บ่ได้อาบน้ำ
คือว่าอาบ
ข่อยไข่
บักปอบเนี่ยไข่ชูงานชูงาน ไข่ดีปานนี้มึงระวังมึงเป็นโรคไข่มาเลเซียเด้อ
ไข่มาเรื่อยๆลูกว่าให้มันถึงแน่
เอาผู้ใหม่มาเบิ่งเนี่ยตอบว่าหัน
เอาผู้ไม่จะบักลามาลูกมามาเร็วเร็ว
โอ้ย เถายุด
มึงจังบ่
เถายุด
มาเป็นตัวเป็นตนเลย
เป็นบ้าที่มาเอื้อนกันได้นี่
โอ้อีหลามึงเห็นน้ำกูวะ
แม่มึงจะหลอกแล้ว หายตัวแวบเลย
มันบ่ได้หายไปใส่
มันไปใส่
บอกแล้วบอกแล้วว่าจะพักกันกินแล้วน้ำกระท่อม
สกิดบอกเล่าแน่
พอ
หลอนดิ
เพิ่นได้ล่ะนะอยู่ข้างเจ้านั่นเพิ่น
เล่นงานวัดย่ำใด
ล่ำอยู่ตรงหน้ากันที่เป็นผีตายแหกต้นต้นนั่นแหม่ เพิ่นสิเข้าสิงเจ้าแล้วนั่นแหม่
มาเด้อขวัญเอ้ย
มึงเล่นมาหยังมาเนี่ยเอา
จะยายัง
เอาเว้าได้อยู่จน
กูสังกาถาม
ฮะ
กูแขนพาอยู่เด้
ยา
แม่มึงเฉาผัวไหมจิ
สรุปแล้วคนมันบ่นี่
เฮ้ย มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
บ่รู้แล้ว
คือถามมึงสั่น
เฮ้ย มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่รู้มึงมาสอหาญาติมึงหยังกูให้งุดหยิดจิ้มกูอยู่นี่
แล้วกูเป็นไผวะเนี่ย
เอาเข้าไป
กูรู้ บ่รู้
ถามตากล้องไป
ถามตอนไป
ยา
เกือบดึกอยากมาห้านี่หว่าสมมตินี่เหรอ
เฮ้ย
หัวขึ้นอีกทำไม
คันกูเปิดร้านตัดผมนี่เนี่ย บักห่านี่ไปตัดนำกูเด้อ กูพิจารณาแล้ว
ยัง
มันบ่มีหม่องตัดดอก นอกจากตัดหูออก
บ้า ตัดหัวก็เป็นเอาไหมเถอะละเว้ย
มันสิเป็นหยัง
เฮ้ย
หยัง
กูนี่แหละเป็นมหาโจร
ฮะ
ฆ่ามาแล้ว 999 ศพ
ฆ่ามาแล้ว 999 ศพ
โอ้โห
มึงกล้าลงไปฆ่าพญาพิษปอบให้กูบ่นี่ อ่ะพี่น้องสวดๆ ให้คนมาเฉียวมารับเตยนะ ไหวแทนได้ปะ เอาเล่น
มึงอย่าไป
เฮ้ย
มา มึงฆ่ากูบ่ เออ มึงมา มึงจะมา มึงจะมาย่านตาย มึงทอดกูแท้ โอ้ย เก้าอี้
เป็นตาย่าน
รู้ว่าฉายากูชื่อหยัง
มึงชื่อหยัง
เฮ้ย
เอาหาหมู่บ่เห็น
องค์ปริมาณ
เขามีแต่องคุลิมาน
เออ
เขาบ่มีอมปริมาณ บักบ่พอผัว
เออ นั่นละ องค์ปริมาณนั่นละ
เอาจังซี่ เอาจังซี่ซะ เพิ่นเขียวมาแล้ว เต้ย เต้ย เต้ย
เต้ยบ่
เออ
เต้ย
เออ เต้ย
ทันไหมแปลว่า
ว่าแล้ว
เฮ้ย แม่มึงฆ่ากันเอง พูดครับพูด
กูว่าแล้วเป็นเรื่องไก่กูจังเหมือนคอก บักสองคนนี่เอง
เล่นจะฆ่าหมดเลย
เป็นจังได๋นะลูก ฮะ สบายดีบ่
แม่มึงบัดนี้จินตลากะมานำ
จินตลาอยู่ไส
เอาฟ้าผ่าไปเยี่ยงเด้ว่าหั่น
มันบ่แม่นฟ้าผ่าเปียง
แม่นหยัง
ถาดผ่าเปียง
โอ้โห
อันนี้นี่ก็บ่ฟังหน้าฟังหลังเนาะ เขากำลังวุ่นวายไพ่ถงกันอยู่นี่แหม จ๊ะ มึงเป็นผู้ใดเด้นี่
เขาเป็นลูกไผ่ไหม
เอ้า
ลูกไผ่เราเด้อนี่
มึงลำเลียงหยัง
ย่ากินปิง
เอ้า แล้วผู้ใดย่างไปบอกมึงว่าเขาเล่นเรื่องไหน
เอ้า มื้อแลงเขา วางแลงน่ะเขาโสกันว่าย่ากินปิง
โอ้ ออกมาบ่รู้เรื่องเลยเพิ่นนี่แหละ
โอ้ย ข้อยก็เป็นอีเขียวพร้อมกัน
อาจารย์สั่นลำเรื่องนี้ล่ะ สั่นไปบอกเขาสั่นลำเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้
มันจะบ่ได้เล่น
ไปไหม
ไป ไป
โอ้ อย่ามากูตายย้อนปิงตัวนี้แม่น้อง
โอ้
อ้าว ผู้ใดม่นพระอีกเนอบาดนี้ ไอ้คือบ่ทันได้ใจขาดอยู่
โอ้ย สาธุเด้อ
เลวเด้าตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาวดีน้อย
แม่นหยัง
ใจไปยังแผนน้อยนำนางทุกเช้าค่ำ ปฏิบัติทั้งธรรมกับวันดูใด เพราะใจอ้ายห่วงแต่นางเอ้ย โอ้ย
นมัสการพระเข้าจุน
พระคุณเจ้าลูก
อีลีวดา
ไม่อยาก
อีลาวดี อีสอมรอมสอมปอบ อีลายจิตลายใจ มึงว่านาลบ
โอ้ย จะบีบดังเอาดอก
เอาบีบไปอ่ะ
ออกพะวเพเวมากับมาดาเขาหลุดเนี่ย
โอ้ย จักผู้ใดออกมากับกูก็เป็นงงๆ
แต่ว่าลำเลียงไหนเว้ย แปดคนกับแปด
ไปบีบแล้วเลย บีบปั๊บหามันเปียใส่มือเองเลยเนี่ย
ลูกค่อยแหม
อู้ พระ เจ้าลำเป็นหยัง
อันนี้ก็จักลำเรื่องหยังได้ดี
ลำเป็นหยัง
เรื่องลาวดี เรวัต เรวัตะ
โอ้ย
เจ้าเล่นไปหยัง
เป็นเรวัต
โอ้ย เรวัตบ่คือหรอก คันเรื่องนี้ยังสิคืออยู่
เรื่องใด
ไส้อิ๋ว
นั่น คันไส้อิ๋วมันก็บ่มุมลิงอีก เศร้ามาแล้วแน่สู
เอาหน้าเราก็คืออีหลีเนาะ
บอกมันแน่จะมัน
เออ คันอยู่หม่องเก่าก็ว่าเราคือลิง คือลิง คือลิง เรามาอยู่นี่ เราก็คือ สูก็ยังว่าเขาคือลิง
กูหนีจากเสียงอีสานมากก็ย้อนนี่ล่ะ
ว่าแนวใหม่ ให้มันหลบออกจากลิงจักเทื่อดู
เอาว่าลิงสิว่าหยัง
โอ้ย มาคือใครตีเถอะเนาะ เบิ่งไล่เด็กก็คือ
เอาคือเคยเห็นอยู่เสียงอีสาน
แน่ เอามันมานี่มันเป็นหยังวะเนี่ย ผิดแม่มึงติ
เดี๋ยว มานี่ มานี่ก็บ่แม่นหยังดอก
ฮะ
มาเพียไว้
เพียไว้
เออ หาผู้มาก่อนไปนะ
เออ บ่เบิ่งลักษณะแล้ว แล้ว ตอนนี้อายุจักปีแล้ว
บ่หลาย 57
57
โอ้ย บ่เสียหรอก
78 75
75 เอา อายุได้อีก 2 ปีอยู่
เออ
ยาย อย่าบอกเป็นลางสังหรณ์ไป
บ่ตายดอก ฮะ ขั้นเป็นผีหลอก
เว้ย
ขั้นหาบอกเลขคน
คันจังสิมันบ่เอิ้นผีหลอกเด้
ไม่หยังอะ
คันผู้อื่นตายนะเขาเอิ้นศพ เอิ้นศพเด้
เออ แม่น
คันผู้นี้ตายนะเขาเอิ้น
หยัง ผีหลอก
ผีลิงไปจังซั่นตัว
เอา อาจารย์สั่นรับแล้วนี่ ไปบอกเขาก็ได้พอเด้อ
เออ
เอาเรื่องนี้ล่ะ
จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอยู่วันทองอีสานสัว
อ้าว
หัวมึงมีอยู่แล้ว มึงนั่นก็สั่งเป็น โอ้ อีวันทอง กูนำหามึงแทบพลิกแผ่นดิน ในที่สุดมึงก็มาอีอออยู่กับอุปาท พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่ไหวเป็นเลยเชียวเลยนี่ยังบัด สตัดคอมึงเสียบประจาน เอา เพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่สามัญชนคนทั่วไป
ลูกกู
มึงตาย
เอา กูว่ามันไก่ถือค้อนบาดเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแฟ้ว
แล้วแต่อยากฆ่าเขาก็ฆ่าบ่ได้
มึงสิเอาดาบไปฆ่าเขาแม่นบ่ เดี๋ยวกูเอาให้ บ้าเอ้ย มึงสิมาโง่ไปนั่น ไปฆ่ามันโลด แอบ
อีวันทอง
ไป ลูกกูตัว
กูสิตัดคอมึง มึงตาย
มึงล่ะ
มึงอยู่ทางนี้
บักปอบนี่ก็บ่ทันได้หนีอยู่
แอมแม่ แอมแม่ มึงเสียงนิ้วไว้บ่ เอานิ้วมึงมา อย่าเสียงนิ้ว เอานิ้วมา
เอาให้มัน
เออ บ่ได้มึงก็บ่เศร้าแท้
แม่มึงตาลอยเลย
ตีบ่เทียบบ่แห้งก็บ่ดัง
หยัง
ตีมีศีลได้ไหม
เออ เอาตีแบบไหนก็ตีให้เบิ่งแหน่หลุยพวง
ตีให้เบิ่ง เอาไม้เข้าใกล้ๆ
เฮ้ย ลิงบ่เกี่ยว ถอยไป
มึงกับบ่เกี่ยวคือกัน
บ่ได้
กูจะเป็นคนฆ่ามันเอง กูจะตัดคอมันแล้วเสียบอาจารย์ มึงหนีไป หนีไป
มา
แม่งเสียงปืนมาจ้ะ
แม่มึง ปืน
มูลกะทิ มูลกะทิ
มูลนิธิ บักผีกองกอย มึงมา มึงสิเอาบ่นิ้ว มาเอา มึงเอาบ่นิ้ว มึงก็อยากแต่นำนิ้วแท้ มาเอา ปืนกู ลูกปืนแม่มันยังจะบ่แตกวะ ใช่ละพระ พระอยู่ไส
ฉันไม่รู้นะ ฉันนอนนา
โอ้ บอกเลขว่าถืกละหาธุดงค์อยู่นำโพนนำป่าเหรอวะตี
โอ้ย 3 เดือนย้ายบ้านแล้วกู
กินมันนี่กล้วย ไม่นี่ยังลุกอ้างมากอยู่นี่ โอ้ จีจ้า แมว เอาลิงจะไหนจะสิฮ้องแมวบัด เขาก็ฮ้องเจ๊ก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 สุดตัว
เหยียบแขวดิ
ใจเหบักหลา บักหลาซื้อหยัง
มึงคือกล้าเอิ้นกูบักหลา
เอาเอิ้นบักหลาตัวเนาะ
แต่แม่มึงก็เอิ้นกูปูปูอยู่ สร้างเป็นแท้
โอ้โห เป็นพระอีหลีบ่โตเนี่ย
โอ้ย จะโตโต
พระจริงๆ เหรอ
โอ้ย กระเทยไหลกะยัดเข่าใส่กูลบยังเนี่ยดิ เจ็บก็เป็นได้ล่ะ
เอากินมะกล้วยนี่ เป็นพระอีหลีบ่ พระอีหลีบ่โต
ตาย ตาย ตายแล้วเรา
ตาย มันคือลิงขี่มาแต่ไสแท้
บักเตย มันเนาะ สูคือมัน โอ้ย หูแวแม่มันหยัง
นี่ละบาด
มึงว่ามีปืน
นี่ละเฮ็ดหน้าแบบนั้น เสียใจ ลูกปืนมาแต่เจ้า